เจ้าแรกในประเทศไทยที่ยกระดับมาตรฐานแบตเตอรี่สำหรับงานหนักโดยเฉพาะ พบกับขุมพลังใหม่ TOTAL 42 V Max แรงกว่าเดิมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อึด ทน ออกแบบมาเพื่องานหนักโดยเฉพาะ พร้อมพลังที่ยาวนานกว่าเดิม ระบายความร้อนได้ดี อายุการใช้งานนานขึ้น แบตก้อนเดียวใช้ได้กับเครื่องมือกว่า 300 รายการ มีให้เลือกทั้งความจุ 2 แอมป์ 2.5 แอมป์ มั่นใจด้วยการรับประกัน 2 ปีเต็ม ได้รับมาตรฐานมอก.มั่นใจปลอดภัยทุกการใช้งาน พบกับแบตเตอรี่ลิเธียม 42 โวลต์ Max แพลตฟอร์ม P42M ใหม่ล่าสุดจากทาง TOTAL ทรงพลังเหนือชั้น ด้วยกำลังไฟสูงสุดถึง 5,000 วัตต์ สามารถใช้งานทดแทนเครื่องมือไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊ก AC และเครื่องยนต์สันดาปได้เลย แพลตฟอร์มแบตเตอรี่ลิเธียม 42 โวลต์นี้ มาพร้อมกับเครื่องมืองานหนักรุ่นใหม่ๆอีกมากมาย ที่ทรงพลังเกินกว่าระบบ 20 โวลต์เดิมจะสามารถรองรับได้ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องเจียรขนาด 9 นิ้ว หรือ 230 มิลลิเมตร เลื่อยวงเดือน 235 มิลลิเมตร บล็อก 2,300 นิวตันเมตร บล็อก 3,060 นิวตันเมตร เครื่องสกัดคอนกรีตขนาด 35 มิลลิเมตร เครื่องสกัดคอนกรีตขนาด 65 มิลลิเมตร และอื่นๆอีกมากมาย เปรียบเทียบแบตเตอรี่ 12 โวลต์และ 20 โวลต์ สำหรับเครื่องมือ 42 โวลต์ ด้วยแรงดันไฟฟ้าที่สูงขึ้น ทำให้กระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการทำงานลดลง และส่งผลให้อุณหภูมิของระบบลดต่ำลงด้วย จึงช่วยลดการสูญเสียพลังงานในระบบได้อย่างมหาศาล สำหรับเครื่องมือ 12 โวลต์ที่ใช้กำลังไฟต่ำ ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้น 20% สำหรับเครื่องมือ 12 โวลต์ที่ใช้กำลังไฟสูง ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นถึง 100% เปรียบเทียบกับประสิทธิภาพเครื่องเจียร ประสิทธิภาพสูงขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น อึดขึ้น ประสิทธิภาพโดยรวมเพิ่มขึ้นถึง 75% TOTAL 42 V Max คุ้มพลังใหม่สำหรับงานหนักของมืออาชีพ